ข้อนี้เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์นานาชาติม.ต้นรอบแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อที่ สิบเจ็ด โจทย์บอกว่ากำหนดให้ x และ y เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบเก้าเท่ากับวงเล็บ x ลบ y คูณกับวงเล็บ x คูณ y บวกสอง ถ้า m เป็นกำลังสองของผลบวกของค่า x ที่เป็นไปได้ทั้งหมด และ n เป็นกำลังสองของผลบวกของค่า y ที่เป็นไปได้ทั้งหมด แล้ว m บวก n มีค่าเท่าใด จากโจทย์ต้องการถามหาค่าของ m บวก n โดยที่ n นั้นน่ะเป็นกำลังสองของผลบวกของค่า x และ n เป็นกำลังสองของผลบวกของค่า y เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาคำตอบของสมการนี้ที่เป็นไปได้ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะสามารถหาค่าของ m บวก n ได้ เพราะฉะนั้นขั้นแรกเราจะมาพิจารณาตัวสมการเพื่อหาค่าของ x และ y ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก่อน จากสมการที่โจทย์ให้มาก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบเก้าเท่ากับวงเล็บ x ลบ y คูณกับ x คูณ y บวกสอง ถ้าเราพิจารณาจัดรูป โดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ เราก็จะได้ว่า หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองลบสอง x y ลบเก้าเท่ากับ x ลบ y คูณกับ x คูณ y บวกสองจากนั้นทำการจัดรูปจะได้ว่า x กำลังสองลบสอง x y บวก y กำลังสองบวกสอง x y ลบเก้าเท่ากับ x ลบ y คูณกับ x คูณ y บวกสองจากตรงนี้เราก็สามารถจัดรูปได้เป็น x ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองบวกสอง x y ลบเก้าเท่ากับ x ลบ y คูณกับ x คูณ y บวกสองจะเห็นได้ว่าแต่ละพจน์เนี่ยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายจะมี x ลบ y ฝั่งขวาก็มี x ลบ y และฝั่งซ้ายมี x คูณ y ฝั่งขวาก็มี x คูณ y เพราะฉะนั้นเราจะกำหนดตัวแปรขึ้นมาใหม่แทนพจน์เหล่านี้เพื่อให้ง่ายต่อการมองเนาะสมมติว่าให้ x ลบ y นี้แทนด้วยตัว p และ x คูณ y แทนด้วยตัว q เราก็จะได้สมการหน้าตาใหม่ของเราก็คือ p ยกกำลังสองบวก สอง q ลบเก้า เท่ากับ p วงเล็บ q บวกสอง จากนั้นทำการจัดรูป ฝั่งนี้ก็จะได้ p กำลังสองบวก สอง q ลบเก้า เท่ากับเอานี้กระจายเข้าไปก็จะได้เป็น pq บวก สอง p จากนั้น ครูย้ายก้อนนี้มาฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายลบเก้ามาฝั่งนี้ ก็จะได้เป็น p กำลังสองบวก สอง q ลบ pq ลบ สอง p เท่ากับ เก้า ฝั่งนี้ก็จะมีสี่พจน์ละ คราวนี้เราจะใช้การจับคู่ให้เกิดวงเล็บร่วม โดยการเอา p กำลังสองไปเข้าคู่กับลบ สอง p แล้วก็ สอง q กับลบ pq เข้าคู่กัน เพื่อให้เกิดวงเล็บร่วมที่สามารถดึงตัวร่วมได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น p กำลังสองลบ สอง p วงเล็บ สอง q ลบ pq เท่ากับ เก้า วงเล็บนี้สลับที่กันเพื่อให้เกิดวงเล็บร่วม ก็เป็นลบ pq บวก สอง q เท่ากับ เก้า อ่ะ ทีนี้ ดึงลบออกมา เป็น p กำลังสองลบ สอง p ลบวงเล็บ pq ลบ สอง q เท่ากับ เก้า จะเห็นได้ว่า วงเล็บแรก มีตัวร่วมก็คือ p เราก็ดึง p ออกมา ข้างในก็จะได้เป็น p ลบสอง วงเล็บหลังมีตัวร่วมก็คือ q เราก็ดึง q ออกมา ก็จะได้เป็น p ลบสอง จะเห็นได้ว่าแต่ละพจน์นั้นน่ะพจน์หน้าก็มี p ลบสองเป็นตัวร่วม พจน์หลังก็มี p ลบสองเพราะฉะนั้นตัวร่วมเนี่ยคือ p ลบสองเราก็ดึง p ลบสองมาอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้เป็น p ลบสองวงเล็บ p ลบ q เท่ากับเก้า ทีนี้เราก็จะต้องมาพิจารณาหาค่า p กับ q เมื่อได้ค่า p กับ q แล้วเนี่ย เราก็มาแทนที่ที่เรากำหนดให้ว่า p แทนด้วย x ลบ y และ q แทนด้วย x คูณ y เราก็จะได้ค่า x กับ y ที่เป็นไปได้ ทีนี้เราจะหาค่า p และ q จากสมการตรงนี้ยังไง จะเห็นได้ว่าสองจำนวนนี้คือก้อน p ลบสองและก้อน p ลบ q เนี่ยมันคูณกันแล้วเท่ากับเก้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณากรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมดว่าอะไรสองจำนวนคูณกันแล้วได้เก้าบ้าง ซึ่งสองจำนวนที่คูณกันแล้วได้เก้าก็อาจจะมีหนึ่งคูณเก้าเนาะหรือเก้าคูณหนึ่งหรือลบหนึ่งคูณกับลบเก้าหรือลบเก้าคูณกับลบหนึ่งมีอะไรอีกสามคูณสามหรือลบสามคูณกับลบสามมีหกกรณีเพราะฉะนั้นเราจะเอาหกกรณีเนี้ยมาพิจารณาหาค่า p กับ q เพื่อให้ได้ค่า x และ y ออกมาอ่ะเรามาพิจารณากรณีแรกก่อนกรณีที่ก้อนแรกก็คือ p ลบสองเท่ากับหนึ่งและ p ลบ q เท่ากับเก้า กรณีที่หนึ่งเราก็จะพิจารณาหนึ่งคูณเก้าก่อนคือ p ลบสองเท่ากับหนึ่งและ p ลบ q เท่ากับเก้าเราก็จะได้ p ลบสองเท่ากับหนึ่ง p ลบ q เท่ากับเก้าเราก็จะได้ค่า p ออกมาเป็นสามและก็จะได้ค่า q ออกมาเป็นลบหกอ่ะซึ่งเราให้ p แทนด้วย x ลบ y และ q แทนด้วย x คูณ y เราก็จะได้ว่า x ลบ y เท่ากับสามและ x คูณ y เท่ากับลบหกจัดรูปก็จะได้เป็น x ลบสามเท่ากับ y มาแทนลงในสมการนี้ก็จะได้เป็น x คูณกับ x ลบสามเท่ากับลบหกจัดรูปก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ สาม x บวกหกเท่ากับศูนย์ซึ่งจากสมการเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่ามันไม่มีค่า x ใดเลยที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม เลยที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง เมื่อเราไม่สามารถหาค่า x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถหาค่าของ y ที่เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือไม่มีทั้งค่า x และ y ที่เป็นจำนวนเต็ม ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง ดังนั้น ไม่มี ค่า x และ y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ใดเลย ที่ทำให้ สมการเป็นจริง อ่ะกรณีแรกไม่มีเลยหา x และ y ไม่ได้เลยเราก็มาเช็คกรณีต่อไปก็คือ กรณีที่ เก้าคูณหนึ่งก็คือ p ลบสองเท่ากับเก้าและ p ลบ q เท่ากับหนึ่ง กรณีที่สอง เราให้ p ลบสองเท่ากับเก้า และ p ลบ q เท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้ p เท่ากับสิบเอ็ดและ q เท่ากับ สิบ ซึ่ง p เราแทนด้วย x ลบ y เท่ากับสิบเอ็ด q แทนด้วย x คูณ y เท่ากับสิบ ทำการจัดรูปจะได้เป็น x ลบสิบเอ็ดเท่ากับ y เอามาแทนลงในสมการนี้ก็จะได้เป็น x คูณกับ x ลบสิบเอ็ด เท่ากับสิบ จัดรูปจะได้เป็น x กำลังสองลบ สิบเอ็ด x ลบสิบ เท่ากับศูนย์ เมื่อพิจารณารูปสมการนักเรียนจะเห็นได้ว่ามันไม่มีค่า x ที่เป็นจำนวนเต็ม ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง เพราะฉะนั้นเราต้องหาค่า x และ y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มเนาะเพราะโจทย์เขาให้เราหาเนี่ย x y เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการนี้ ซึ่งจากสมการตรงนี้เนี่ย เราไม่สามารถหาค่า x ที่เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงได้ เราก็ไม่สามารถหาค่าของ y ได้ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือ ไม่มี ค่า x y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ใดเลย ที่ทำให้ สมการนี้ เป็นจริง อ่ะกรณีที่สอง ไม่เกิดค่า x และ y ที่เราต้องการเราก็มาเช็คต่อมาเช็คกรณีที่สาม กรณีที่สามก็คือลบหนึ่งคูณกับลบเก้า กรณีที่สามเราให้ p ลบสอง เท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็ p ลบ q เท่ากับลบเก้า เราก็จะได้ p เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ q เท่ากับ สิบ ซึ่ง p เราแทนด้วย x ลบ y เท่ากับหนึ่ง q แทนด้วย x คูณ y เท่ากับสิบ จัดรูปจะได้เป็น x ลบหนึ่งเท่ากับ y เอามาแทนลงในสมการนี้ ก็จะได้เป็น x คูณกับ x ลบหนึ่ง เท่ากับสิบทำการจัดรูปจะได้เป็น x กำลังสอง ลบ x ลบสิบเท่ากับศูนย์ อ่ะจากรูปสมการ ก็ทำนองเดียวกับกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองเนาะก็คือเราไม่สามารถหาค่า x และ y ที่เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงได้เลย ก็สรุปได้ว่า ไม่มี ค่า x และ y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ใดเลย ที่ทำให้ สมการเป็นจริง เราก็มาเช็คกรณีถัดไปก็คือกรณีที่สี่กรณีที่สี่คือลบเก้าคูณกับ ลบหนึ่ง เราก็ให้ p ลบสองเท่ากับ ลบเก้าแล้วก็ p ลบ q เท่ากับลบหนึ่ง เราก็จะได้ p เท่ากับ ลบเจ็ด q เท่ากับ ลบหก เราให้ p แทนด้วย x ลบ y x ลบ y ก็จะเท่ากับ ลบเจ็ด x คูณ y ก็จะเท่ากับ ลบหกจัดรูปจะได้เป็น x บวกเจ็ดเท่ากับ y เอาไปแทนลงในสมการนี้ก็จะได้เป็น x คูณกับ x บวกเจ็ด เท่ากับลบหก จัดรูปจะได้เป็น x กำลังสอง บวก เจ็ด x บวกหกเท่ากับศูนย์ อ่ะ ซึ่งสมการนี้เนี่ย สามารถ แยกตัวประกอบและหาค่า x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มได้เนาะอันนี้เราก็แยก factor ได้เป็น x บวก หก กับ x บวกหนึ่ง เราก็จะหลุดค่า x ออกมาสองค่าก็คือ x เท่ากับ ลบหกแล้วก็ลบหนึ่งเราก็เอาค่า x นั้นไปแทนค่าหาค่าของ y มาแทนค่าหาค่าของ y เมื่อ x เป็น ลบหก เมื่อ x เป็นลบหก แทนลงในสมการนี้ก็ได้ ถ้า x เป็นลบหก เราก็จะได้ y เท่ากับ เท่ากับหนึ่ง แต่เมื่อ x เป็นลบหนึ่ง เราจะได้ y เป็น เป็นหก กรณีนี้สามารถหาค่าของ x และ y ได้ ก็คือกรณีที่ กรณีที่สี่ ต่อมา เราต้องเช็คต่อ เราต้องเช็คทุกค่าที่เป็นไปได้เนาะ เราก็จะมาเช็คกรณีที่ห้า ก็คือสามคูณสาม กรณีที่ห้า เราให้ p ลบสองเท่ากับสาม แล้วก็ p ลบ q เท่ากับสาม เราก็จะได้ว่า p เท่ากับ ห้า แล้วก็ q เท่ากับ สอง p แทนด้วย x ลบ y x ลบ y เท่ากับห้า q แทนด้วย x คูณ y เท่ากับสอง จัดรูปจะได้เป็น x ลบห้า เท่ากับ y เอามาแทนลงในสมการนี้ก็จะได้เป็น x คูณกับ x ลบห้า เท่ากับสอง จัดรูปจะได้เป็น x กำลังสอง ลบ ห้า x ลบสอง เท่ากับศูนย์ จากสมการ นักเรียนจะเห็นได้ว่า เราไม่สามารถหา x ที่เป็นจำนวนเต็ม ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงได้ ก็ไม่สาก็ไม่สามารถหาค่า y ได้ด้วยเช่นกัน ก็สรุปได้ว่ากรณีนี้เนี่ย ไม่มี x และ y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มใดเลย ที่ทำให้ สมการเป็นจริง กรณีสุดท้าย กรณีที่หก ก็คือลบสามคูณกับลบสาม เรามาเช็ค กรณีที่หกดูซิว่าจะสามารถหาค่า x และ y ได้ไหม กรณีที่หกเราให้ p ลบสองเท่ากับลบสาม แล้วก็ p ลบ q เท่ากับลบสาม เราก็จะได้ p เท่ากับลบหนึ่งแล้วก็ q เท่ากับส อง แทน p ด้วย x ลบ y เท่ากับ ลบหนึ่ง x คูณ y เท่ากับสอง เราก็จะได้ จัดรูปก็คือ x บวกหนึ่งเท่ากับ y เอามาแทนลงในสมการนี้ก็จะได้เป็น x คูณกับ x บวกหนึ่งเท่ากับสอง จัดรูปได้เป็น x กำลังสอง บวก x ลบสองเท่ากับศูนย์ อ่ะจากสมการนี้เราสามารถ แยก factor เพื่อหาค่า x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มได้เนาะ ได้เป็น x บวกสองกับ x ลบหนึ่งเราก็จะได้ค่า x มาสองค่าก็คือลบสองกับหนึ่ง อ่ะเราก็ไปแทนค่า ลงในสมการไหนก็ได้เพื่อหาค่า y เมื่อ x เป็นลบสองอ่ะสมมติแทนลงในสมการนี้เราก็จะได้ y เป็น ลบหนึ่ง เมื่อ x เป็นหนึ่งเราก็จะได้ y เป็นสองเพราะฉะนั้นกรณีที่หกเนี่ย สามารถหาค่าของ x และ y ได้ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่กรณีที่สี่ ที่เราสามารถหาค่าของ x และ y ที่เป็นไปได้กับกรณีที่หกเท่านั้น ที่เราสามารถหาค่าของ x และ y ที่เป็นไปได้ ได้จากกรณีที่สี่และก็กรณีที่หกโดยกรณีที่สี่เราก็จะได้ค่า x ที่เป็นไปได้คือ ลบหก แล้วก็ลบหนึ่งแล้วก็ได้ค่า y ที่เป็นไปได้ก็คือหนึ่งกับหก ส่วนกรณีที่หก ค่า x ที่เป็นไปได้ก็คือลบสองกับหนึ่งค่า y ที่เป็นไปได้ก็คือ ลบหนึ่งกับสอง ทีนี้จากโจทย์ เขาให้เราหาค่าของ m บวก n โดยที่ m เนี่ยคือกำลังสองของผลบวกของค่า x และ n คือกำลังสองของผลบวกของค่า y เราก็มาพิจารณาหาค่าของ m ก่อน อ่ะเมื่อกี้นี้เราได้ค่าของ x มาสี่ค่าเนาะ ค่าของ x ก็จะได้ จากกรณีที่สี่ก็คือลบหกกับ ลบหกกับลบหนึ่ง ลบหก ลบหนึ่ง แล้วก็กรณีที่หกก็คือลบสอง กับหนึ่ง ยกกำลังสอง คำนวณค่าออกมา ก็จะได้เป็นลบแปดยกกำลังสองได้เป็นหกสิบสี่ ต่อมาคำนวณหาค่าของ n n ก็คือกำลังสองของผลบวกของค่าของ y จากกรณีที่สี่เราได้ค่าของ y มาสองค่าก็คือหนึ่งกับหก กรณีที่หกเราได้ค่าของ y มาเป็นลบหนึ่งกับสอง คำนวณหาค่า ก็จะได้เป็น แปด ยกกำลังสองได้เป็น หกสิบสี่ ดังนั้น m บวก n ก็จะเท่ากับ หกสิบสี่ บวก หกสิบสี่ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง
Just grinning. Try to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.